อันที่จริงตัวกูมิได้มี แต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอตัวกูก็หายไป หมดตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งตัวกู และจงถอนตัวสูอย่างเต็มที่ เหลือไว้แต่เมตตาและปราณี หน้าที่ใครทำให้ดี แค่นี้เอง ธรรมสวัสดีญาติโยมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้นะหลวงพี่พาญาติโยมท่านผู้ฟังนะมา ฟังธรรมะนะ เกี่ยวกับเรื่องของความมีเมตตา การรู้จักหน้าที่ คือธรรมะนี่ก็ อยู่ในทุก เรียกว่ากิจกรรมของชีวิต หลายคนนั้น เวลากล่าวถึงธรรมะก็จะนึกถึงความโบราณคร่ำครึความล้าสมัย ต้องแก่ๆง่อมง่อซ้อมซ้อมาเข้าวัดเท่านั้น จึงจะเรียกว่าเป็นธรรมะเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ในปาร์ตี้ฮอตดังหนังไฟเออร์นะ ธรรมะนั้นจึงไม่เหมาะกับเรานะหลายคนคิดแบบนั้น แต่ว่าที่จริงแล้วญาติโยมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย ธรรมะนั้นนะแทรกซึมอยู่ในทุกกิจกรรมของชีวิตของเรา และเมตตากรุณาและปราณีกันนั้นก็เป็นที่ต้องการ และว่ามีความจำเป็นในทุกกิจกรรม ในทุก สิ่งที่เราเกี่ยวข้องในชีวิตของเราทุกบทบาทหน้าที่สาขาอาชีพ ที่มีเพื่อนร่วมเกิดแก่เก็บตายมีมนุษย์มีสรรพสัตว์นี้นะ เมตตาปราณีนั้นก็เป็นที่ต้องการของ ทุกคนทุกที่ฝนกำลังโปรยปลายลงมานะ แต่ก็เทวดาคงจะดีใจกัน นะวันนี้นะจะมาเน้นย้ำในเรื่องของความมีเมตตากรุณาต่อกัน เหมือนหยาดฝนที่หยาดลงมาเขาบอกว่าอันกรุณาและปาณีนะจะมีใครบังคับก็หาไม่นะ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน คนเรานี่ถ้าเรามีความรู้จักหน้าที่ และทำหน้าที่ของเรานั้น อย่างมีเมตตากรุณาต่อกัน มองเพื่อนมนุษย์นั้นเป็นมิตรนะ อันนี้ก็จะทำให้เรานั้นมีความ เรียกว่าเบากายสบายใจ ถ้าเรามองคนอื่นนั้น หรือว่าอิจฉาคนอื่นด้วยสายตาที่อาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาแข่งแย่งแข่งดี ไม่อยากจะให้ใครได้ดีเกินหน้าเกินตาตนหรือเสมอกับตนนั้น อันนี้เขาเรียกว่าไม่รู้จักหน้าที่และไม่มีความเมตตากรุณาในจิตใจ มีอยู่ในมนุษย์ผู้ใดนะก็จะนำให้ตนเองนั้น มีความอยู่ร้อนนอนทุกข์ไม่อยู่เย็นเป็นสุข และก็จะทำตนนั้น เรียกว่ามีจิตไฟไหม้ใจอยู่ตลอดเวลา เมตตานะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนี้เป็นพุทธพจน์นะเป็นพุทธสุภาษิต เป็นคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนเอาไว้นักหนาแล้ว ว่านะสิ่งที่คุ้มครองโลกนั้นไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ ไม่ใช่ขีปนาวุธ ไม่ใช่โทมาฮอคไม่ใช่เรือติดอาวุธ ไม่ใช่แบล็คฮอคอะไรทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นแต่เพียงปราบอาชญากรรมที่จะมารุกรานประเทศรักษาอธิปไตยได้เท่านั้น แต่ไม่รักษาหรือว่าคุ้มครองโลกนี้เอาไว้ได้เลย ตอนนั้นการมีเมตตาการมีความเข้าใจเห็นใจ ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อความรักสุขเกลียดทุกข์เข้าใจตรงนี้ของมนุษย์ด้วยกันนะ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะ คุ้มครองโลกได้โดยไม่ต้องเอานิวเคลียร์มายิงกัน ไม่ต้องเอาขีปนาวุธมายิงกัน ไม่ต้องไปด่าขุดโคตรกันมาด่านะขุดดินแช่งขุดดินแช่งนะอันนี้เป็นลักษณะของการ ที่ว่าคนไม่มีความมีเมตตากรุณาใจมันเดือดใจมันร้อน ใจมันทุรนทุราย อานิสงส์ของเมตตาในทางพุทธศาสนานั้นนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายหมายถึงท่านสอนภิกษุ แล้วก็ทุกคนนะผู้ที่เห็นภัยในสงสารท่านเรียกว่าเป็นภิกษุด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันเมตตานะที่บุคคลนั้นกระทำให้มากเจริญให้มาก ทำให้เป็นเรืองใจนะทำเป็นให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ ย่อมมีอานิสงส์มาก มีอานิสงส์มาก11ประการ อานิสงส์มาก11ประการนั้นเป็นไฉน ก็คือ1นะตอนหลับนั้นก็หลับเป็นสุข2ตื่นขึ้นมาก็ตื่นมาอย่างมีความสุข3นะขณะหลับนอนหลับนั้นนะก็ฝันดี4นะพวก ผู้มนุษย์ทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายมนุษย์นี่เป็นที่รักของพวกมนุษย์มนุษย์เอ็นดูนะ5นะพวกอมนุษย์ ก็จะรักเราเมตตาต่อเราด้วย นะ6เทพไทยเทวาจะคอยจ้องรักษานะ7ก็จะป้องกันภัยจากไฟศาสตราอาวุธ ทุกอย่างจะทำอันตรายบ่มีได้นะ8นะเรียกว่าจบจิตเราสงบนิ่งเร็วจริงนะเวลาทำสมาธิคนที่มีจิตมีเมตตาจิตจะเป็นสมาธิเร็วนะ9นะก็เขาผิวพรรณนะผุดผ่องดูมีสง่าราศีนะ10แล้วก็เวลาที่คันคราวตายก็สติไม่หลงตายมีสติมั่นคงไม่หลงตายนะ11นะคันเมื่อ ตายตอนตายถ้านะยังไม่บรรลุธรรมอะไรนะ ก็ถ้ามีเมตตาธรรมเป็นที่อยู่ของใจเป็นเรือนใจ เป็นวิหารธรรม ก็จะสามารถน้อมนำจิตเข้าไปสู่แดนพรหมโลก อันนี้ก็เป็นอานิสงส์เมตตาทั้ง11ประการนะกล่าวเป็นภาษากวีฟังแล้วลื่นหูและเข้าใจง่ายจำง่ายก็คือว่า อันเมตตาอานิสงส์จงสดับสามารถนับ11เบ็ดเสร็จ11สิ่ง 1. นอนหลับเย็นเป็นสุขไกลทุกข์จริง 2. หลับ ตื่นยิ่งเป็นสุขทุกวันไป 3. ขณะหลับนั้นไม่ฝันร้าย 4. หญิงชายล้วนสมัครมารักใคร่ 5. สัพพะอมนุษย์รักสุดใจ 6. เทพไทยจะคอยจ้องมารักษา 7. ป้องกันอันตรายได้หลายอย่าง 8. จิตว่างสงบนิ่งเร็วจริงหนา 9. ผิวพรรณผุดผ่องงดงามอารามตา 10. รักษาสติมั่นคงไม่หลงตาย 11. ครั้นหลังตายย่อมหายโศกพรหมโลกย่อมมีเป็นที่หมายแผ่เมตตาพาตนล้นพ้นอบายท่านทั้งหลายจงทำประจำเทิน ขณะที่หลวงพี่กำลังกล่าวนี่ฝนโปรยปลายลงมานะลดทั้งตัวหลวงพี่นะแล้วก็ทั้งโทรศัพท์ด้วยนะ แต่ว่าหวังว่าฟ้าคงไม่ผ่าลงมาแล้วตรงนี้นะผ่ามาก็จะมรณภาพในหน้าที่ก็ไม่เป็นไรนะคนที่มีเมตตารักษาเมตตาอยู่ในใจนะเทวดาฟ้าดิน ก็จะเห็นใจนะ อันความกรุณาและปราณีนะจะมีใครบังคับก็หาไม่นะหลังมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดินเมตตาธรรมค้ำจุนโลก คนเราอยากจะมีความสุขนะเราอย่าไป มีตั้งจิตอิจฉาริษยาใครนะไม่อย่าไปแข่งดีแข่งเด่น แข่งดังนะให้ถือคติว่าใครจะดีใครจะเด่นใครจะดัง ก็ยินดีกับเขา อย่าไปแข่งแย่งแข่งดีชิงดีชิงเด่นเขาการถือดีแข่งดีแย่งดีอวดดี เป็นความอัปรีจันไร อันนี้สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านก็สอนเอาไว้ การถือดีอวดดีแข่งดีนะเป็นความอัปรี และท่านก็สอนเอาไว้อีกว่านะหลวงปู่พุทธทาสก็สำทับเข้าไปอีกว่านะ ร้ายอะไรก็ไม่ร้ายเท่าจะเอาดี เป็นธุลีจับจิตเกิดริษยา ทำดีแล้วอวดเบ่ง แข่งออกมา ตัวกูจ้าบ้าคลั่งสังเวชใจ สร้างนรกเป็นที่อยู่ด้วยเหตุนี้ ตัวกูดีตัวกูเด่นเห็นหรือไม่ เป็นธุลีจุดจี้ให้เกิดไฟเผาตัวเองต่อไป เศร้าใจเอ่ย ญาติโยม สามารถ สัมผัสคนที่มีจิตมีเมตตา กับคนที่มีจิตที่มีโทสะจริตโมโหโทโสไร้เมตตา มันจะแผ่รังสีอำมหิตออกมาทางสายตา ทางหน้าทางสีหน้าทางแววตาทางการแสดงออก คนที่มีใจจืดใจดำก็จะแสดงออกมาแบบนั้น แล้วก็จะสะท้อนออกมาทางวาจา ในการพูดเยาะเย้ยเสียดสี เรียกว่า เวลาเจอคนเป็นทุกข์ก็กระหน่ำซ้ำเติมสาปแช่ง เห็นเขาอิจฉาเกินตัวเห็นเขาได้ดีเกินตัวเขาอิจฉาริษยาภาวนาให้เขาชิบหาย ขันเขาชิบหายนั้นก็เรียกว่า ตบมือเรียกว่ามีความสะใจ เร้าใจ ของคนที่รังเกียจเขา อันนี้เขาเรียกว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายนั้นสามารถ เจอประสบการณ์อย่างนี้ในชีวิตประจำวันได้ทั่วไป ในทางตรงกันข้ามคนที่มีจิตใจดี คนที่มีเมตตาในหัวใจ การแสดงออกทางสีหน้าแววตาท่าทางการแสดงออก การคบค้าสมาคมการอยู่ใกล้ชิด เราก็จะสัมผัสได้ด้วยตัวของเราเองเรียกว่าสิ่งที่ ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง ท้ายที่สุดนี้ก็ฝาก ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ว่า โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาธรรม ค้ำจุนโลก ธรรมะสวัสดี